ฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม เก้าสิบ นาที มันคือสนามอารมณ์ สนามศักดิ์ศรี และสนามที่สะท้อนปัญหาสังคมอย่างเจ็บแสบ เกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลปะทะบอร์นมัธที่แอนฟิลด์จบลงด้วยสกอร์ สี่ต่อ สอง ที่เต็มไปด้วยดราม่า ความมัน และความดิบเถื่อนของมนุษย์ คำถามคือ นี่คือชัยชนะของลิเวอร์พูลหรือคือคำเตือนแรงๆ ว่าฟุตบอลอังกฤษยังไม่หลุดพ้นจากเงามืดของการเหยียดผิว ลิเวอร์พูลของกุนซือใหม่เปิดหัวพรีเมียร์ลีกด้วยความกระหายเต็มสูบ ฮูโกเอคิติกซัดเปิดหัว ตามด้วยโคดี้กักโปทำเอาแฟนเดอะคล็อปกระโดดลุกขึ้นตะโกนสะใจ แอนฟิลด์สั่นสะเทือนเหมือนคลื่นพายุ ทุกอย่างเหมือนกำลังจะกลายเป็นค่ำคืนหรูหราของหงส์แดง แต่ใครจะคิดว่าคืนนี้จะกลายเป็นเกมแห่งบาดแผลของพรีเมียร์ลีก อังตวนเซเมนโย ดาวยิงบอร์นมัธไม่ยอมเป็นเหยื่อ เขาสวนคืนด้วยลูกยิงอันเฉียบคม พลิกเกมให้กลับมาตึงเครียดทันที สกอร์ไม่ใช่ปัญหา แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ มันแรงกว่าประตู มันแรงกว่าผลการแข่งขัน และมันแรงพอที่จะสั่นสะเทือนทั้งเกาะอังกฤษ นาทีที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า บรรยากาศในแอนฟิลด์พลิกจากเสียงเฮ กลายเป็นเสียงช็อก ผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์ สั่งหยุดเกมเพราะมีรายงานตรงจากเซเมนโยว่า เขาถูกเหยียดผิวจากแฟนบอลในสนาม คุณคิดดูสิ นี่คือปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว โลกฟุตบอลที่อ้างตัวว่าต่อต้านการเหยียดมาตลอด แต่ปัญหานี้ยังระเบิดขึ้นต่อหน้าคนดูนับหมื่น จะไม่ให้โกรธได้ยังไง แล้วเราต้องถามกันตรงๆว่าพรีเมียร์ลีกที่ว่ากันว่าเป็นลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ปลอดภัยที่สุดในโลก แต่ยังปล่อยให้คำพูดต่ำช้าเล็ดลอดเข้ามาถึงหูนักเตะในสนาม มันน่าละอายไหม นี่ไม่ใช่แค่การหยุดเกม แต่มันคือการหยุดหัวใจของแฟนบอลหลายคน ที่อยากเห็นฟุตบอลเป็นกีฬาที่รวมทุกคนไว้ด้วยกัน ทันทีที่มีการรายงาน เกมถูกระงับตาม Anti-Discrimination Protocol ของพรีเมียร์ลีก มีการแจ้งเตือนในสนาม มีการพูดชัดเจนว่า ฟุตบอลไม่ยอมให้การเหยียดมีที่ยืน และแฟนบอลคนที่ถูกระบุว่าเป็นผู้กระทำก็ถูกลากออกจากสนามทันที อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ถูกควบคุมไว้ และตอนนี้อยู่ในกระบวนการสอบสวนของตำรวจเมอร์ซี่ไซด์คำถามคือ นี่พอแล้วหรือยัง จับออกไปนอกสนามแล้วจบ หรือมันต้องถึงเวลาเอาโทษหนักๆ ให้เป็นบทเรียน ลิเวอร์พูลออกแถลงทันควัน ประณามการเหยียดผิวทุกรูปแบบ และพร้อมสนับสนุนการสอบสวนเต็มที่ พรีเมียร์ลีกตอกย้ำว่าจะไม่มีทางปล่อยให้เหตุการณ์นี้เงียบหายไป เอฟ เอ สมาคมฟุตบอลอังกฤษ ประกาศพร้อมลงโทษผู้กระทำขั้นสูงสุด นี่แหละ ฟุตบอลอังกฤษกำลังเผชิญบททดสอบใหญ่ ว่าคำพูดต่อต้านการเหยียดนั้น มันเป็นแค่สโลแกนสวยหรู หรือการกระทำจริง ๆ สิ่งที่โหดกว่านั้นคือ เซเมนโยไม่ยอมแตกหัก เขากลับมายิงได้อีกหนึ่งประตูหลังจากเหตุการณ์น่าขยะแขยงนั้น แสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ของแท้ ถามจริง ๆ เถอะ ถ้าเป็นเราโดนด่าด้วยคำที่แทงลึกถึงศักดิ์ศรี จะยังวิ่งสู้ฟัด ยิงประตูได้ต่ออีกไหม หรือใจมันคงพังไปแล้ว แต่เซเมนโยทำให้เห็นว่าเขาไม่ยอมให้คนเหยียดมาตัดสินคุณค่าของตัวเอง หลังเหตุการณ์นั้น บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยไฟเดือด ลิเวอร์พูลกดดันต่อเนื่อง และท้ายที่สุด เฟเดริโก เคียซาและโมฮัมเหม็ดซาลาห์จัดการปิดบัญชี สี่ ต่อ สอง ทำให้หงส์แดงเปิดหัวด้วยชัยชนะสุดมัน แต่ถามอีกครั้ง แฟนบอลจะจดจำเกมนี้ว่าชัยชนะของหงส์หรือเกมที่พรีเมียร์ลีกหยุดเพราะเหยียดผิว อย่าลืม เกมนี้ยังเต็มไปด้วยบรรยากาศความเศร้า เพราะมีการไว้อาลัยต่อดิโอโก โจตา และอันเดรซินวา ที่จากไปจากอุบัติเหตุรถยนต์ เพลง You Will Never Walk Alone ดังก้องไปทั่วสนาม โมเมนต์ที่ทำให้หลายคนหลั่งน้ำตา รวมถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เฉลิมฉลองพร้อมน้ำตาคลอ นี่คือค่ำคืนที่มีทั้งรอยยิ้ม น้ำตา และความโกรธรวมอยู่ด้วยกัน ทำไมการเหยียดผิวถึงยังไม่หายไปจากฟุตบอลอังกฤษ เพราะมันฝังรากในสังคม ไม่ใช่แค่สนามบอล เพราะโทษบางครั้งยังไม่หนักพอ เพราะแฟนบางกลุ่มคิดว่าคำพูดในสนามคือการยั่วยุ แต่มันไม่ใช่ มันคือการทำร้ายศักดิ์ศรีมนุษย์ และถ้าเราไม่จริงจังกับมัน มันก็จะกลับมาอีก และอีก และอีก พรีเมียร์ลีกอยากโชว์ให้ทั่วโลกว่าตัวเองคือลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่ภาพที่ถูกถ่ายทอดไปทั่วโลกคือ เกมต้องหยุดเพราะการเหยียดผิว นี่คือรอยด่างที่ลีกจะลบออกได้ไม่ง่าย ๆ และมันอาจกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล ให้ลีกต้องยกระดับมาตรการป้องกันให้เข้มข้นขึ้นกว่านี้ โซเชียลลุกเป็นไฟ เดอะคล็อปจำนวนมาก ประณามเหตุการณ์นี้อย่างรุนแรง แฟนบอลหมัดเองก็ออกมาสนับสนุนเซเมนโยบอกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราต้องการเห็น นี่แหละ สังคมแฟนบอลรุ่นใหม่ ไม่ได้แค่เชียร์ทีมรักเท่านั้น แต่ยังลุกขึ้นมาปกป้องความถูกต้อง และพร้อมกดดันให้ลีกเอาจริง เอาจัง แล้วคุณล่ะ คิดว่าแค่จับแฟนบอลคนนั้นออกไป มันพอแล้วหรือจริง ๆ หรือพรีเมียร์ลีกต้องทำให้เห็นว่าไม่มีที่ยืนสำหรับคนที่เหยียดผิวอีกต่อไป คุณอยากเห็นมาตรการแค่แบนเข้าสนาม หรืออยากเห็นโทษหนักถึงขั้นจำคุก คืนนี้ลิเวอร์พูลได้ สาม แต้ม แต่ฟุตบอลอังกฤษได้คำถามใหญ่กลับบ้านไปด้วย ฟุตบอลควรเป็นสนามแห่งความสุข ไม่ใช่สนามแห่งการเหยียดผิว ถ้าเราไม่เปลี่ยนวันนี้ วันหน้ามันจะเกิดขึ้นอีก และอีก และอีก อย่าปล่อยให้ฟุตบอลที่เรารัก กลายเป็นสนามแห่งการเกลียดชัง